กราบสวัสดีครับผมมาอยู่กับผมในเกม Red Dead Online นะครับ วันนี้เราจะไปล่า Bison กันนะฮะ เป็นไง เอ้ย ทำอะไรกันนะ
I'm telling you, I know some people pays good money for information leads them to a hide like that.
เขามาดูสัตว์กันใช่ไหม โอเค ตามสบายแล้วครับผม มันจะไปหา Bison มา ตัวใหญ่ๆ อุ้ยหูชนะสูตรแล้วเหรอ อยู่ไหนอะ แล้วชนะสูตรอย่างนานอะกว่าจะเจอ ไม่ใช่ว่าเดินวิ่งขับม้าไปแล้วก็เจออะไรแบบนี้ไม่มี เฮ้ยกดผิด โอเค ไหนต่อ เฮ้ยเจอรอยเท้าเลย ตามไป ตามรอยเท้าไปโอ้โหมาหยุดตรงนี้อีกว่าได้ขึ้นม้าเลย แล้วจุ๊บปุ๊บ เฮ้ยอย่าบอกนะหมา มันวิ่งไปนู่นแล้วไม่เป็นไร มันจะมาโจมตีแล้วเปล่า มามา มาวิ่งกันเร็วเบบี้เลิฟ มันไล่กวางใหญ่เลย ถือปืนก่อนเลยได้ไหม นั่นละ ถือปืนก่อนเลย เดี๋ยวจังหวะหมามาแล้วเราไม่ทัน ตามรอยอยู่ไหนอะก็ครูวิ่งไปไหนของเขาอะ อ๋อวิ่งไปทางนี้ โอเค ชนะตุ ไหนอะ อ๋อข้างหน้า ชนะตุคนดุมดุม เฮ้ย ค้นพบเส้นทางใหม่ โอเค ขึ้นมาอีก เขาวิ่งอะไรกันนั่งหนาวนะ แล้วเราก็มีม้าไม่ขี่ม้าด้วยนะ <laughs> วิ่งเอา นั่นใช่ป่ะ ไปสั้นไหม ข้างหน้า ไม่น่าใช่ตัวเบลเลอร์ขนาดนี้ ไม่น่าใช่เฮ้ย มันหมี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังก็มีเหรอ โอ้โห ยิงหมีมาเลยตายหนึ่ง อีกนอนอวิ่งมาแล้ว โอเค ขอถลกหนังหมีก่อนเพราะว่า เราต้องการไอ้นี่ไขมันเฮ้ย หมีมีไอ้นี่เปล่ามีไขมันหรือเปล่าน่าจะมีนะ มีปะ หมีไม่มีไขมันนะ โอ้โหนึกว่าจะมีไขมันต้องเป็นหมูป่านะมีไขมัน โก้ ไหนต่อ เส้นทาง โอเค Bison นี่โดนหมีกระซวก ตาย แต่นี่ไม่ใช่ Bison ตำนาน ตำนานก็เป็นตัวนี้ ตัวที่เรากำลังตามรอยไป เส้นทีทองทอง โกเฮ้ยนั่นไง อะไรเอ่ยขึ้นแล้ว อะไรเอ่ยขึ้นแล้ว นี่ไงฝูงเข้าคาซิน หูน้องเขาชนกันดู <laughs> น้องชน เฮ้ยว่าใครจะชนะ ใครจะชนะใครจะเดี้ยงใครจะไปใครจะรอดโอ้โห ระดับ ตำนาน ต้องรอดอยู่แล้ว ตัวไหนอะ ตัวไหนสีแปลกเพื่อนตัวเนี้ย นี่ไหม ไม่ใช่ดิ ตัวไหนวะสี ชนะสูตรเห็นไหม เขาสีอะไรวะ เขาสีออกน้ำตาลใช่ไหม เอานี่ นู่นไง ใช่วิ่งมานู่นแล้ว โบะ โอะ โอะไบซันเขาไม่ตายง่ายๆแล้วระดับตำนานอะ เขาอึดถึกทน บริจ้า เราจะไม่เอา ไอ้นี่นะ เอาเซรุ่มเอาอะไรเขานะเราจะถลกหนังเข้าไป <laughs> สวัสดีจ้าช่วยไหนจ้า กระหน่ำยิงเลยได้ไหม ปืนยังไม่แรงพอ ขอยิงช้างแล้วกัน นี่ซองยิงช้างมา เอาว่าโบ้งเดียวคือน็อกแล้วนะหลับเลย โบ้งโอ้ยยิงติดต้นไม้ โบ้งอุ้ยเข้าหัว เข้าหัวปะ อะตูดตูดแตกตูดตาย <laughs> เข้าทะลุไส้ทะลุพุง โอเค สกินก็ ภารกิจโอเวอร์ที่จริงอะถ้ามันทำถ้ามันจะให้สำเร็จอะ ก็คือเราต้องเมาเซรุ่มไงที่เขาบอกก็คือยิง ปืนยาสลบใช่ เราเอาเซรุ่มนั้นไปขาย เรามันจะเอาเซรุ่มเราจะเมาหนัง เข้าไป ทำชุดนะจ๊ะนี่ระดับไอ้นี่ ชุดในตำนานไง บรรยากาศดีไหมสุดยอดมากเลย Red Dead เนี่ยโคตรชอบบรรยากาศมันเลย จริงนะ แล้วดูผมปากมุบมิบมุบมิบอยู่ <laughs> โอเคไม่รู้ว่าผมมีหรือยังในชุด Bison เออขอ warp ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวดูเมืองก่อน ตรงไหนมันมีไอ้นี่บ้าง ขาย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  โอ้ฝั่งนู้นเลยแล้วเราไปไอ้นี่แล้วกัน ตรงนี้มีเมืองวาร์ปเปล่า เราไปอันนี้เลยก็ได้เซนเดนิสโอเคง่ายดี วาร์ปเรามีกองไฟ กองไฟประจำตัวก็คือไม่ต้องไปตามจุดวาร์ป <laughs> ง่ายดี โอเค go เฮ้ยมีเป็ดโอ้โหน่าจะแวะยิงเป็ดสักหน่อย แม่เพิ่งเพิ่งได้ยินเสียง จุ๊บปุ๊บในที่ถึงในที่ถึงอะไรในที่สุดก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวผม ทำไมเมืองนี้มันมืดวะ เมื่อกี้ยังกลางวันอยู่เลยเออขอโทษครับผมขอโทษครับ โอเค sorry sorry หลายๆมากัด ผมเอาหนังไบซันมาขาย หนังระดับตำนาน
Are you going hunting?
เห็นไหม
Stock up here first.
เห็นไหม เห็นไหมฮ่าฮ่า
Well, well, the rumors were true after all.
เราจะ เซล
Please, take a look. Oh, excellent quality.
อีมีอะไรบ้างอุ้ย
All right, let's have a look-see.
เรามีของในตำนานด้วยนะดูดิเนี่ยที่เป็นทองทองนะเราจะขายให้หมดเลย ขายหัวใจหัวใจของ หมาป่า ขาย เขากวางบักขายขนนกไม่ขายเก็บไว้ อันนี้ก็ขาย ดีอันนี้เป็นเขาของไบซัน อันนี้เป็นเขาของกวางมูส ไขมันเก็บไว้อันนี้เป็นหมูป่าหรือเปล่าใช่เขี้ยวหมูป่า แล้วก็ไฮไลท์ของเราคือ
I love this city.
นี่ไบซันขายได้ สี่สิบเจ็ดเหรียญ
An order list as long as my arm in less than a day.
หนัง
We have work to do.
โอเค เราจะ ขายเสร็จแล้วก็ซื้อ ชุด ชุดเซ็ตไบซัน นี่อะไร อุ้ย อ๋อนี่เรามีแล้วเนี่ยใช่ไหม
I pride myself on a quality product.
เรามีอะไร ไหมอันนี้เรายังเรายังจับไม่ได้เหรอ ตัวสีขาวแล้วมีสีดำนะ ไบซัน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 ไอ้นี่อันนี้อันนี้จับไปแล้ว อันนี้ยังไม่มีอ่ะ ยังไม่เคยได้ ยังไม่เคยหาเจอนี่ไง ชุดไบซันนะ เดี๋ยวนะ เท่ไหม
I only use the best. I only sell the best.
มันมืดอ่ะ เราป้องกันความหนาวความเย็นได้ป้องกันความหนาว ประมาณห้าร้อย ไอ้นี่มีหมดแล้วกวาง กวางนี่มีแล้วแต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะอันนี้มีแล้วซื้อไปแล้ว อันนี้ก็ มีแล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อ เราจะมาซื้อแล้วใส่ดูดีกว่าชุดไบซันว่าน้องน่ารักขนาดไหน
A bargain.
โอเค เดี๋ยว ดูหัวนี่ เดี๋ยว ที่หัวโคตรโตมันเป็นโปลิโออะ โอ้กัดเป็นไงชุดผมเท่ไหมกัด นี่จริงก็ทำบั๊กได้นะ ทำบั๊ก เอ่อ พวกใส่แต่หัว เอาชุด
Hope to see you again.
ไอ้โค้ดออกอะ เสื้อโค้ท แต่ไม่รู้ว่าทำไงนะ ลืมละ มันกับชุดอันนี้ที่ผมเซฟไว้ อันไหนหรอ นี่นี่นี่เห็นไหม อย่าใส่แต่หัวไว้ เห็นจะชัดหน่อย เป็นเสื้อนี้ นี่เป็นไงล่ะ หัวเสือดาว เสือดาวจากัวไม่รู้ โคตรเท่ ไอ้นี่เป็นอะไรวะ อ๋อ ผมเซฟไว้กี่อันอะ อันนี้หมี อันนี้หมีทองยังไม่ได้ทำเหรอ โอเค ที่สาม อันนี้ผมทำมาใส่ช่วง ช่วงหิมะตกอะ นี่ ยังไง ต้องมาทำมาใส่ช่วงหิมะตก ป้องกันความหนาว เราไปชุดเดิมเนื้อ ชุดไหนแล้ววะ โอเค โอเค ผมจบกันไปแล้วคลิปนี้เป็นไงบ้างกับการล่า Bison แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สำหรับวันนี้
Why don't you just stow that gun, huh?
ลาไปก่อน
I don't see a reason for it.
สวัสดีครับ